สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับ เมื่อทาง holidu.co.uk นะครับ ได้จัดอันดับให้กรุงเทพมหานคร ครองแชมป์เมือง Workation เหมาะสำหรับทำงานพักผ่อนที่สุดในโลกนะครับ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เว็บไซต์ holidu.co.uk ซึ่งเป็น Search Engine สำหรับค้นหาสถานที่พักผ่อนสัญชาติอังกฤษนะครับ ได้มีการจัดอันดับ 150 เมืองสำหรับการทำงานไปแล้วก็การพักผ่อนไปพร้อมๆกันนะครับ โดยวัดจากปัจจัยต่างๆ ตั้งแต่ค่าเช่ารายเดือนของอพาร์ตเมนต์แบบ 1 ห้องนอน ค่าเครื่องดื่มหลังเลิกงาน ไปจนถึงค่าเฉลี่ยจำนวนชั่วโมงที่แดดออกต่อวันรวมทั้งความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็ว Wi-Fi แล้วก็กิจกรรมที่น่าสนใจ โดยใช้ข้อมูล 8 แหล่งนะครับ ซึ่งรวมถึงเว็บไซต์ bestscity.org แล้วก็ tripadvisor.co.uk ด้วย ซึ่งผลปรากฏว่ากรุงเทพมหานครครองอันดับที่ 1 เมืองเหมาะสำหรับการทำงานไปพักผ่อนไปประจำปีนี้ ตามมาด้วยนิวเดลีประเทศอินเดีย อันดับที่ 3 กรุงลิสบอน ประเทศโปรตุเกส อันดับที่ 4 บาร์เซโลนา ประเทศสเปน อันดับที่ 5 ได้แก่กรุงบัวโนสไอเรส อาร์เจนตินา แล้วก็อันดับที่ 6 นะครับ กรุงบูดาเปสต์ ประเทศฮังการี ในขณะที่จังหวัดภูเก็ตติดอันดับที่ 10 ทางเว็บไซต์ Holidu ยังระบุอีกด้วยว่าสำหรับกรุงเทพที่ได้อันดับหนึ่งนั้นนะครับเนื่องจากมีค่าครองชีพที่ราคาไม่แพง ความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษอยู่ในระดับสูง สถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกระดับโลกมากมาย และมีสำนักงานของบริษัทข้ามชาติหลายบริษัท ทางซาร่าซิดเดนนะครับ ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์และการตลาดของ Holidu ได้กล่าวว่า ทุกเมืองในระดับต้นๆ ส่วนใหญ่มีค่าครองชีพที่ไม่แพงมากเหนือสิ่งอื่นใดเมืองเหล่านี้ยังเป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมของตนเอง และมีสิ่งที่น่าทึ่งให้ดูและทำมากมาย ซิดเดิลยังได้กล่าวอีกนะครับว่า การแพร่ระบาดกว่า 1 ปีครึ่งที่ผ่านมาได้เปลี่ยนวิธีการทำงานของคนโดยสิ้นเชิง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องนั่งอยู่ในออฟฟิศ 5 วันต่อสัปดาห์เพื่อทำงานเสมอไป Workation กลายมาเป็นวิธีที่สมบูรณ์แบบในการใช้เวลาสำรวจจุดหมายปลายทางที่ต้องการได้นานขึ้น โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องการเข้าพักเท่าที่ลาพักร้อนได้อีกต่อไป ซาร่าซิเดนยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่า คาดว่าจะเห็นแนวโน้มการทำงานแบบนี้เพิ่มขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เนื่องจากปัจจุบันบริษัทจำนวนมากเริ่มให้ความยืดหยุ่นในการทำงานกับพนักงานมากขึ้น โดยจะให้พนักงานเดินทางไปต่างประเทศเป็นเวลานานในช่วงที่ทำงานได้ ซึ่งส่งผลให้พนักงานมีความสมดุลในชีวิตและการทำงานมากขึ้น ครับสำหรับ Workation นะครับ ก็คือคำว่า work ผสมกับ vacation นะครับ หรือว่าการทำงานพร้อมๆกับการพักผ่อนไปด้วย ซึ่งอาจจะเป็นที่นิยมมากขึ้น แล้วก็แพร่หลายมากขึ้นด้วย ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ